คุยใหม่นะ ชาวบ้านบอกนะเป็นพยานนะเนี่ย บอกไงบอกไงให้ดูดิว่าตัวเอง ยังไงดูดิบอกไง แล้วเล่าไงตอนเหตุเป็นไง อ้าวนะ แล้วมึงไงมึงเล่าเองว่าเหตุว่ามันเป็นยังไงอ่ะ อ้าวแต่เหตุที่มึงพูดเขาเห็นตัวเองตลอดมันก็ได้เชื่อถืออยู่แล้วดิ ไม่ใช่มึง เห็นตัวเองไปหลอกคนอื่นเขาโง่ ไงโง่แล้วบอกไง โง่แล้วตัวเองบอก ไม่ได้บอก บอกเป็นเรื่องคนอื่นเขาบอกอย่างเงี้ยบอก ตัวเองบอกเป็นเรื่องคนอื่นแต่บอกคนอื่นเขาบอกเงี้ย คิดว่าคนอื่นโง่แล้วโง่เขาคิดว่าอย่างนี้เขาเรียกไง ไปบอกเขาว่าเขาโง่จริงๆเวลาทำอย่างนั้นน่ะเหตุว่า ตอนมึงคุยเนี่ยแล้วตอนเหตุเนี่ยว่า เขาพูดถึงมึงเนี่ยแล้วมึงก็ทำเนี่ยเป็นเหตุที่ มึงก็โง่ทำจริงๆเป็นเล่าเหตุว่า เป็นเรื่องของมึงทำจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องของมึงแกล้งคุยแล้วก็ไปคุยกันว่าทำตัวเองต่อตัวเองมัน ใช่ไหม ต่อตัวเองคิดแทนคนอื่นคนอื่นเป็นบ้าคนอื่นปกติ ไม่ใช่เรื่องนี้ได้ไง กูก็ถามมึงเนี่ยจริงไหม